ตลาดหุ้นไทยร่วงกันระนาว และแบบนี้มันจะยังคงมีหุ้นที่ถูกดีและจ่ายปันผลในระดับที่ผมพึงพอใจอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองมาดูคลิปคลิปนี้กันนะครับ สวัสดีครับ ผม CoachBall นะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาห่างหายจากการทำคลิปไปสักพักหนึ่งเนื่องจากป่วยอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้อาการดีขึ้นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย และวันนี้นะครับหัวข้อที่ผมจะมาแชร์และแบ่งปันนะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นนั่นเองนะครับ โดยหัวข้อที่เราพูดถึงกันในวันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าสถานการณ์ตลาดหุ้นในปัจจุบันที่เรียกได้ว่าร่วงกันละนาวหลุด หนึ่งพันสี่ร้อย เรียบร้อยแล้วอย่างนี้เนี่ยมันจะยังคงมีหุ้นที่ถูกดีมีปันผลในระดับที่ตัวของผมพึงพอใจในเดือนพฤศจิกายนตรงนี้อยู่หรือเปล่า ซึ่งก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปนี้ครับก็อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Ball Happiness Investor นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมและแน่นอนที่สุดครับอย่างที่ผมได้เคยสัญญากันเอาไว้นะว่าถ้าช่อง Ball Happiness Investor ช่องนี้นะมีผู้ติดตามถึง หนึ่งหมื่น Subscribe เป็นที่เรียบร้อยเมื่อไหร่นะครับผมจะมอบของรางวัลให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับซึ่งของรางวัลที่ผมตั้งใจจะมอบให้ต้องบอกเลยนะว่าหลายต่อหลายคนคุณอยากจะทำให้ชีวิตของคุณนะมีการเงินที่ดีขึ้นนะคุณอยากจะทำให้การเงินของคุณมันสตรองขึ้นปลดหนี้ได้นะพาตัวเองไปสู่คำว่าอิสรภาพทางการเงิน ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าผมเคยทำโปรแกรมลักษณะที่กำลังพูดถึงอยู่ตรงนี้นะครับให้กับลูกศิษย์ของผมหลายต่อหลายคนมาเยอะแล้วพอสมควรนะแต่เงื่อนไขคือถ้าวันนี้เนี่ยคุณอยากจะปลดหนี้ได้คุณอยากจะมีการเงินที่แข็งแรงขึ้นคุณอยากจะมีอิสรภาพทางการเงินคุณจำเป็นครับที่ต้องเอาคำแนะนำของผมเอาไปลงมือทำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆพูดง่ายๆครับห้ามดื้อห้ามเถียงห้ามซนห้ามเหยียบเบรกโดยเด็ดขาดนะครับและผมบอกเลยนะครับมันจะทำให้คุณครับไปถึงผลลัพธ์ได้อย่างแน่นอนเพราะล่าสุดนะครับก็มีคนที่เขาเข้ามาในคลาสลักษณะแบบนี้ของผมนะครับระยะเวลาเพียงแค่สองเดือนเท่านั้นนะครับเขาเกือบจะไปสู่อิสรภาพทางการเงินได้แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับบางคนเนี่ยเพิ่งรู้จักกับผมยังไม่ถึงสองปีเลยนะครับตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาเริ่มต้นจากศูนย์ด้วยเช่นเดียวกันการเงินของเขาก็แบบว่าค่อยๆทำให้มันสตรองขึ้นเรื่อยๆปัจจุบันเนี่ยเกือบสองปีที่ผ่านมานะครับเป้าหมายของเขาในเรื่องของการมีอิสรภาพทางการเงินเขาสำเร็จไปกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วและล่าสุดนะครับมีคนที่เรียกได้ว่าการเงินของเขาเนี่ยติดลบนะครับเดือนละเฉียดแสนกันก็มีนะครับแต่เรารู้จักกันเพียงแค่หนึ่งปีก็มีนะครับเขาสามารถพาตัวเองไปสู่อิสรภาพทางการเงินได้แล้วด้วยเช่นเดียวกันถ้าคุณอยากได้สิ่งสิ่งนี้อย่างที่บอกครับผมจะให้เป็นของรางวัลสำหรับช่องทาง YouTube ตรงนี้โดยโปรแกรมที่ผมจะพูดถึงตรงนี้นะครับชื่อโปรแกรมคือรอดหรือร่วงรู้กันได้เลยนะครับโดยโปรแกรมนี้ผมบอกเลยนะครับคุณมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาฟรีเลยนะครับย้ำนะครับว่าเข้ามาฟรีซึ่งผมจะถือว่าผมจะให้เป็นของรางวัลสำหรับชาวสมาชิกในช่องทาง YouTube ตรงนี้นะครับโดยโปรแกรมที่ผมพูดถึงรอดหรือร่วงที่ว่านี้นะครับผมจะทำให้กับคุณนะครับในช่วงสิ้นเดือนมกราคมนั่นเองแล้วเราจะทำโปรแกรมนี้กันครับหนึ่งเดือนเต็มๆย้ำว่าฟรีนะครับโดยผมจะปิดรับสมัครโปรแกรมนี้นะครับภายในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับใครที่คุณสนใจนะครับสามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์แอดที่ผมแปะเอาไว้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่ารอดหรือร่วงนะครับแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวแอดมินจะพาคุณเข้ากลุ่มนะครับโดยสิ่งที่คุณจะต้องทำนะครับคือส่งหลักฐานในการติดตามช่อง YouTube Ball Happiness Investor ตรงนี้ครับให้กับทางแอดมินนะครับแอดมินถึงจะพาคุณเข้ากลุ่มกันต่อไปนะครับผมแต่ผมบอกเลยนะครับถ้าคุณตั้งใจทำแบบที่ไม่ดื้อไม่ซนไม่เหยียบเบรกชีวิตของคุณในด้านการเงินจะดีขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับก็ไว้เจอกันนะครับผมและอย่างที่ได้พูดไปเมื่อตอนต้นคลิปนะว่าหัวข้อในวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้คุณดูนะว่าในปัจจุบันเดือนพฤศจิกายนตรงนี้ซึ่งคลิปในวันนี้ถ่ายทำกันในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเลยนะครับมันจะยังคงมีหุ้นที่ถูกพื้นฐานดีแล้วก็จ่ายปันผลที่ถูกใจตัวของผมอยู่บ้างหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับแต่ต้องขอเน้นย้ำก่อนนะครับว่าคลิปในวันนี้นะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครนะครับกระโดดเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์อย่างหุ้นโดยเด็ดขาดหรือว่าหุ้นรายตัวที่ผมกำลังจะพูดถึงเพราะฉะนั้นขอให้คุณระลึกเอาไว้เลยนะว่าทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงคุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับเพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอนเดี๋ยวเราลองมาฟังรายละเอียดกันเลย
โอเค ตอนนี้ครับผมเปิดกราฟของ Set Index กันขึ้นมานะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะว่าหัวข้อที่เราจะมาดูกันคือในเดือนพฤศจิกายนนี้มันจะยังคงมีหุ้นที่เรียกได้ว่าถูกดีมีปันผลอยู่ในเกณฑ์ที่ผมรู้สึกว่าผมโอเคกับมันอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองมาค้นหากันเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับผมตั้งต้นจากการเข้ามาที่เว็บไซต์นี่ครับ สยามชาร์ต ดอท คอม นะครับ พอคุณเข้ามาที่ สยามชาร์ต ดอท คอม นะครับ ในที่นี้ครับผมเลือกหัวเป็นเซ็ตร้อยนะครับ นี่ครับ เซ็ตร้อย Index ตรงนี้ขึ้นมานะ พอผมเลือกเซ็ตร้อยเสร็จปุ๊บผมใส่ criteria หรือว่าเงื่อนไขของผมเข้าไปเลยนะครับ โดยผมเลือกในส่วนของ ดี อี ratio นะครับที่มันน้อยกว่าสองนะครับ แล้วก็ อาร์ โอ อี เนี่ยมากกว่าสิบนะครับ แล้วก็ yield เนี่ยมากกว่า ห้า ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นผมกดฟิลเตอร์เลยนะครับ พอกดฟิลเตอร์จะได้หน้าตาหุ้นประมาณนี้ จากนั้นผม sort ในส่วนของ yield นะครับ ให้มันเรียงจากมากมาหาน้อย ก็จะพบเจอว่ามีหุ้นอยู่ หก ตัวนะครับที่มันค้นหาขึ้นมานะครับ หุ้นตัวแรกคือหุ้น BANPU นะครับ ตัวที่สองคือ Origin นะครับ ตัวที่สามคือ LH หรือว่า Land and House นะครับ ตัวที่สี่คือ INTUCH นะครับ ตัวที่ห้าคือ AP นะครับ และตัวที่หกคือ CHG หรือว่าโรงพยาบาลจุฬารัตน์นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูหุ้นแต่ละตัวกันนะว่าตกลงแล้วเนี่ยมันจะเข้าตาหรือเปล่านะครับ โดยผมขอเริ่มต้นจากหุ้นตัวที่จ่ายปันผลน้อยที่สุดก่อนนะครับ นั่นคือ CHG ก่อนเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ CHG ผมเข้ามาดูที่เว็บ set dot or dot th นะครับ แล้วก็คีย์หุ้นเข้าไปเลยครับ โรงพยาบาลจุฬารัตน์ แล้วก็มาที่งบการเงินตรงนี้นะครับ พอเข้ามาที่งบการเงิน ตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูนะครับเบื้องต้นเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยรายได้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าในจุดปัจจุบันเนี่ยมันเป็น หก เดือนเนาะงบ หก เดือน ซึ่งปัจจุบันก็จะตีไปประมาณ เจ็ดพันสองร้อย ล้านนะครับ เจ็ดพันสองร้อย ล้านถ้าเทียบก่อนโควิดก็ถือว่ายังมากอยู่เช่นเดียวกันนะครับ แต่ช่วงโควิดเนี่ยอาจจะได้อานิสงส์จากตอนโควิดเนาะรายได้เลยอาจจะพุ่งสูงขึ้นนั่นเองนะครับ ในขณะที่ธุรกิจที่ดีต้องมีกำไร ปัจจุบันเนี่ยถ้าตี หก เดือนก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ ถ้าตีเต็มปีก็คือสักประมาณ เก้าร้อย ล้าน นั่นเองก็เทียบกับก่อนโควิดก็ถือว่าโอเคนะครับ ณ สภาวะปัจจุบัน ในขณะที่หุ้นตัวนี้จ่ายปันผลอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ มีสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยราคามันก็ไม่ได้ถูกอย่างแน่นอนนะเพราะว่า price to book value เนี่ยมันโชว์ออกมานะ สี่จุดแปดหก เท่ากันเลยทีเดียวนะแปลว่าถ้าวันนี้คุณกดเข้าซื้อเนี่ยคุณจะได้ราคาที่สูงกว่าเจ้าของนะประมาณ สี่จุดแปดหก เท่ากันเลยทีเดียว ตรงนี้ก็ต้องไปพิจารณากันดูเอาเองนะว่าคุณ happy กับหุ้นตัวนี้หรือเปล่า แต่แน่นอนครับถ้าเกิดว่าเราดูในเกณฑ์ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยผมก็จะบอกอย่างชัดเจนนะว่าในส่วนของ CHG เนี่ยพอผมดูประวัติที่ผ่านมานะก็จะเห็นว่าหุ้นมันเคยตกลงมานะประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะช็อตนี้ร่วงลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในจุดปัจจุบันตอนนี้เนี่ยก็ร่วงประมาณอยู่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะถ้าใครจะพิจารณาเข้าซื้อก็ลองตัดสินใจกันดูให้ดี แต่ในมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยถ้าเกิดว่าเราตีเส้น trend line ตรงนี้ขึ้นมานะมันคงจะดีกว่านะถ้าเกิดว่าหุ้นเนี่ยมันเกิดร่วงลงมาแตะแถวๆเส้น trend line ตรงนี้เนาะแล้วคุณก็ค่อยพิจารณาดูนะว่ามันสามารถดีดตัวยกขึ้นไปได้หรือเปล่าถ้าดีดตัวยกขึ้นไปได้ค่อยตัดสินใจเข้าซื้อตรงนั้นก็เป็นไปได้เพราะถ้าเกิดว่าเราดูจุดแถวๆตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าราคาเนี่ยมันน่าจะอยู่แถวๆประมาณสองบาทเจ็ดสิบโดยประมาณเนาะซึ่งตอนนี้ปัจจุบันราคาหุ้นอยู่ที่สามบาทสิบหกสตางค์ก็จะถือว่ามีความเสี่ยงอยู่เล็กน้อยนั่นเองตรงนี้ก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับสำหรับหุ้น CHG แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเน้นถือยาวนะครับก็ต้องถือว่าหุ้นตัวนี้ก็จ่ายปันผลได้ไม่แย่เลยนะครับคือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีกันเลยทีเดียวนะครับหุ้นตัวที่สองของเราคือหุ้น AP นะครับหุ้น AP ผมก็มาที่เว็บไซต์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับแน่นอนที่สุดครับเข้ามาที่งบการเงินเหมือนเดิมเลยนะครับตัวนี้จะเป็นกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ในส่วนของรายได้ปัจจุบันเนี่ยก็จะเห็นอย่างชัดเจนนะครับจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ตีไป หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านนะถ้าคุณคูณสองนะเพราะว่างบมันหกเดือนเท่านั้นนะเต็มปีก็น่าจะสักประมาณ สามหมื่นแปดพัน ล้านนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราดูแล้วเนี่ยก็จะอยู่พอๆกับปีที่แล้วนะถือว่าโอเคเลยนะครับในขณะที่กำไรสุทธิปัจจุบัน สามพัน ล้านถ้าเขาสามารถทำได้จริงเต็มปีก็น่าจะสัก หกพัน ล้านก็ถือว่าดีกว่าปีที่แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับถือว่าไม่ได้แย่เลยนะครับที่สำคัญครับหุ้นตัวนี้จ่ายปันผลระดับ หกเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะถ้าเข้าซื้อตอนนี้นะก็ถือว่าเป็นช่วงประวัติที่แบบสูงที่สุดในช่วงห้าปีที่ผ่านมาด้วยในขณะที่ price to book value ปัจจุบันนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า เท่านะครับถามว่ามันมันถูกที่สุดเลยไหมก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ช่วงที่ถูกที่สุดนะครับในช่วงห้าปีที่ผ่านมาช่วงที่ถูกที่สุดเนี่ยมันจะอยู่ช่วงแถวๆตอนโควิดเนาะซึ่งตอนนั้น price to book value อยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปด เท่าเท่านั้นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครมองอย่างนี้ปุ๊บแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณอยากจะอดใจรอก่อนก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งแน่นอนถ้าเกิดว่าผมมาดูในส่วนของหุ้น AP ผมก็จะเห็นอย่างหนึ่งนะว่าโอ้จริงนะครับตอนนี้หุ้นเนี่ยราคาค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรเลยนะครับซึ่งแน่นอนครับในจุดปัจจุบันเนี่ยก็ต้องถือว่าหุ้นเนี่ยมันก็ร่วงลงมาระดับหนึ่งเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณดูเทรนด์จริงๆเนี่ยคุณจะเห็นอย่างชัดเจนนะว่าเทรนด์ของหุ้นตัวนี้เนี่ยไม่เคยร่วงลงเลยนะครับคือแบบขึ้นอย่างเดียวมีการย่อลงขึ้นมีการย่อลงขึ้นผมเลยมองภาพว่าโอเค ถ้าเรามองภาพว่าจุดปัจจุบันเนี่ยมีการย่อลงสำหรับคนที่แบบสนใจสำหรับหุ้นตัวนี้คุณอาจจะเข้าซื้อไม้แรกณจุดปัจจุบันตอนนี้ที่ สิบบาทแปดสิบ สตางค์ก่อนก็ได้นะแล้วถ้าเกิดมันร่วงลงมาก็ค่อยไปพิจารณาในส่วนของพื้นฐานหรือถ้าใครอยากจะลองงบ คิว สาม ประกาศออกมาเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยตรงจุดจุดนี้ก็ต้องถือว่าไม่ได้ถูกที่สุดแต่ก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องไปพิจารณากันดูให้ดีนะครับอยู่ที่เป้าหมายในการลงทุนของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมหุ้นตัวถัดไปครับคือหุ้น INTUCH นะครับบางคนอาจจะสงสัยว่า INTUCH เนี่ยมันจะเขียนว่า INTUCH Holding นะครับบริษัทเขาทำอะไรบางคนอาจจะไม่รู้ให้คุณมาที่ข้อมูลหลักทรัพย์ตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยคุณจะเห็นว่าโลโก้นี้คุ้นๆไหมครับก็จะเป็นเหมือนโลโก้คล้ายๆของ เอ ไอ เอส เนาะเขาบอกว่า INTUCH เนี่ยประกอบธุรกิจด้านลงทุนในธุรกิจโทรคมนาคมนะครับสื่อเทคโนโลยีและดิจิทัลโดยการถือหุ้นและเข้าไปบริหารงานพูดง่ายๆครับเขาไปถือหุ้นหลายบริษัทซึ่งนี่ครับนี่คือบริษัทที่ INTUCH ถือครองอยู่นะครับนั่นก็เป็นส่วนที่แบบมีความเกี่ยวข้องเนาะหลักๆคือเขาถือสอง business ใหญ่ๆนะครับในปัจจุบันนี้นะแล้วก็ในสอง business ใหญ่ๆเนี่ยก็นี่ครับคุณเห็นอยู่แล้ว เอ ไอ เอส ถืออยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของ Other Business ที่เป็น Invent นะก็ประกอบไปด้วยธุรกิจกลุ่มพวกนี้นั่นเองตรงนี้ก็ไปเจาะข้อมูลกันต่อเอาเองนะครับผมแต่แน่นอนครับถ้าเกิดเรามาดูในส่วนของตัวบริษัทนะครับก็จะเห็นว่ารายได้เนี่ยไม่ค่อยเยอะบางคนอาจจะบอกเฮ้ยทำไมรายได้ไม่ค่อยเยอะอ่ะคือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งครับว่ารายได้ที่เขา report ออกมาตรงนี้เนี่ยอาจจะมองได้นะครับว่าเป็นส่วนของรายได้ของตัวบริษัทเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำกำไรอะไรมากมายขนาดนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขามีส่วนของกำไรที่เกิดจากบริษัทลูกด้วยเช่นเดียวกันนะครับแน่นอนที่สุดครับถ้าเรามานั่งดูเนี่ยตอนนี้เนี่ยงบมันออกมาเก้าเดือนแล้วนะครับกำไรสุทธิตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าล่าสุดอยู่ประมาณ แปดพันแปดร้อย ล้านเนาะถ้าเกิดคุณจับหารสามเนี่ยก็ตีเลขกลมๆสัก สามพัน ล้านผมเลยมองภาพว่าถ้าสี่ไตรมาสหรือหนึ่งปีน่าจะมีสัก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะบางคนอาจสงสัยว่าเมื่อกี้ฉันเห็น InTouch เนี่ยถือ เอ ไอ เอส อ่ะเราก็มาดูในส่วนของ เอ ไอ เอส นะครับก็คือบริษัท Advanced Info Service ลองมาดูครับว่างบการเงินของเขาก็น่าจะออกแล้วเหมือนกันนะนี่ครับงบเก้าเดือนเช่นเดียวกันเห็นไหมก็เห็นว่าโหกำไรสุทธิของ เอ ไอ เอส นี่สูงเลยนะ สองหมื่นสองพัน ล้านกันเลยทีเดียวในช่วงเก้าเดือนที่ผ่านมาตกประมาณไตรมาสละ เจ็ดพัน ล้านกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งแน่นอนครับตรงนี้ในส่วนของ InTouch เนี่ยก็มีส่วนของกำไรตรงนี้ประมาณ แปดพัน กว่าล้านผมก็คิดว่าไม่ได้แย่เลยนะยิ่งถ้าดูแบบภาพรวมเนี่ยแต่ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะถือเพื่อให้ได้ปันผลก็หุ้นตัวนี้จ่ายปันผลอยู่ประมาณ หกจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณเข้าซื้อในตอนนี้แต่จุดๆหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญคือ price to book ครับตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าโอ้เขาเป็น holding company เนาะไปถือหลายบริษัทด้วยเช่นเดียวกันซึ่ง price to book เขาอยู่ประมาณหกเท่าก็แสดงว่าถ้าคุณเข้าซื้อตอนนี้เนี่ยก็ราคาของคุณก็จะได้สูงกว่าเจ้าของถึงหกเท่ากันเลยทีเดียวตรงนี้ก็ต้องไปพิจารณากันดูให้ดีนะว่าคุณจะตัดสินใจเข้าซื้อดีหรือเปล่าเนาะแต่แน่นอนครับถ้าเกิดเรามาดูในส่วนของกราฟกันบ้างนะครับ InTouch นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับจากกราฟเนี่ยราคาร่วงลงมาอยู่แค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับแน่นอนครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะเน้นถือยาวๆนะหรือจะ dca กับหุ้นตัวนี้อันนี้คุณก็ไปพิจารณากันดูให้ดีนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดผมตีเส้น trend line ในส่วนเนี้ยคุณก็จะเห็นอย่างชัดเจนนะว่ากราฟตอนนี้ลงมาชนแนวรับข้างใต้ตรงนี้นะครับก็ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ซีเรียสตรงส่วน price to book เมื่อสักครู่นะครับก็คุณก็ลองดูแล้วกันว่าคุณ happy กับการถือครองบริษัทนี้ยาวๆหรือเปล่าเนาะคุณอาจจะเข้าเก็บสะสมไม้ตรงนี้เป็นไม้แรกก็เป็นไปได้นะครับตรงนี้ก็ไปพิจารณากันดูให้ดีนะครับหุ้นตัวถัดไปครับที่เราจะดูกันคือ Land and House นะครับผมในส่วนของบริษัท Land and House นะพอคุณเข้าไปดูในส่วนของงบการเงินก็จะเห็นว่ารายได้ของบริษัทนะครับตอนนี้ หมื่นสี่พัน ล้านในช่วง หก เดือนที่ผ่านมานะครับก็ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ล้านเนาะใน หนึ่ง ปีนะที่สำคัญคือถ้าคุณเทียบช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่า สองหมื่นแปดพัน ล้านตอนนี้มันต่ำกว่าปีโควิดอยู่ที่คุณแหละครับว่าคุณมองว่ามันแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญหรือเปล่าถ้าคุณมองว่าไม่ได้แตกต่างคุณอาจจะพิจารณาหุ้นตัวนี้ดูก็ได้แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นแบบสายเป๊ะเนาะเออถ้าเป็นสายเป๊ะเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่ามันต่างกันมันลดลงคุณไม่สบายใจก็ไม่ต้องลงทุนแค่นั้นเองครับง่ายๆเลยนะในส่วนของกำไรนะครับก็ตอนนี้เนี่ยหกเดือนประมาณ สองพันแปดร้อย ล้านนะถ้าเต็มปีก็น่าจะสักประมาณ ห้าพันหกร้อย ล้านคุณก็ไปดูครับว่า ห้าพันหกร้อย ล้านเนี่ยช่วงที่ต่ำที่สุดคือ หกพันเก้าร้อย เนาะก่อนหน้านี้คุณมองเห็นว่ามันแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญหรือเปล่าถ้ารู้สึกว่ามันแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญมันลดลงมาเยอะจังเลยคุณไม่ happy ไม่สบายใจก็ไม่ต้องลงทุนง่ายๆแค่นี้เลยครับไม่จำเป็นต้องถามใครไม่จำเป็นต้องแบบไปซีเรียสอะไรเลยสิ่งสำคัญคือมันอยู่ที่ว่าคุณสบายใจกับการถือธุรกิจนั้นๆหรือเปล่าแต่หุ้นตัวนี้เนี่ยตอนนี้ปัจจุบันนะครับเขาแชร์ออกมานะว่าถ้าเกิดคุณซื้อหุ้นตอนนี้คุณจะได้ปันผลเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เหมือนเดิมก็เป็นไปได้นะเพราะว่ากำไรของเขาถ้าเกิดมัน drop ลงเนาะก็มีความเป็นไปได้นะที่อาจจะจ่ายปันผลไม่ได้ระดับสูงเท่าเดิมแต่อย่างน้อยเนี่ยผมคิดว่าก็ไม่น่าจะต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นก็ถือว่าพอไปได้นะ Price to book ในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องถือว่าในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาต่ำที่สุดเลยก็น่าสนใจอยู่ระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้บอกว่ามันถูกแบบถูกเวอร์อะไรเงี้ยแต่ก็ต้องถือว่ามันก็ไม่ได้แพงจนเกินไปถ้าคุณมาดูในส่วนของกราฟเนี่ยก็จะเห็นว่าอืมตอนนี้เนี่ยกราฟดูเหมือนว่ามันจะหลุดแนวเจ็ดบาทสี่สิบสตางค์ตรงนี้ลงมานะเหมือนกำลังทดสอบมากกว่านะก็ต้องดูนะว่ามันสามารถยืนแข็งๆเจ็ดบาทสี่สิบสตางค์ได้หรือเปล่าเนาะเพราะถ้าว่าถ้าเกิดว่ามันยืนตรงนี้ได้ก็มีโอกาสดีดตัวพุ่งสูงขึ้นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็ไปพิจารณากันดูนะว่าคุณ happy กับจุดๆนี้หรือเปล่าแล้วคุณรับได้กับต้นทุนตรงนี้จริงหรือเปล่าแต่ผมก็มองภาพว่าไม่ได้แย่เลยนะสำหรับราคาในปัจจุบันตอนนี้ภาพใหญ่มันก็บอกชัดเจนนะว่าแนวโน้มของ Land and House ก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่ด้วยเช่นเดียวกันตรงนี้ก็ไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับแต่อย่าลืมนะครับถ้าใครเล่นสั้นต้องตั้งจุด stop loss กันให้ดีด้วยแต่ถ้าใครเน้นถือยาวนะครับคุณก็น่าจะสบายใจกับการได้รับปันผลระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กันไปนะครับลองมาดูหุ้นตัวถัดมาครับคือ Origin นั่นเองนะครับสำหรับ Origin ในปัจจุบันนะครับก็จะเห็นว่ารายได้ของเขานะตีไป หก เดือน เจ็ดพัน ล้านเนาะถ้าเต็มปีก็น่าจะสัก หมื่นสี่พัน ล้านก็ไม่ได้แตกต่างจากปีที่แล้วมากมายนักนะครับในขณะที่กำไรสุทธิตอนนี้ปัจจุบันผมตีเลขกลมๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนาะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คูณ สอง ก็ สามพันสี่ร้อย ล้านก็ถือว่าไม่ได้ต่ำที่สุดนะผมก็ถือว่าโอเคพอไปได้นะครับเออถือว่าทรงๆนะถ้าซื้อหุ้นตอนนี้เนี่ยได้ปันผล แปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมก็คิดว่าโหก็อยู่ในเกณฑ์ที่สูงเลยนะขณะที่ price to book value ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำอยู่ใช้ได้เลยนะในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาถามว่ามีโอกาสต่ำกว่านี้ได้ไหมก็อาจจะเป็นไปได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะต้องมาจับตามองกันดูให้ดีนะแต่แน่นอนครับถ้าเกิดเรามาดูในส่วนของกราฟนะครับก็จะเห็นภาพชัด ชัดๆเลยนะว่า Origin เนี่ยแนวโน้มก็ยังคงเป็นทรงที่แบบเป็นขาขึ้นนะในภาพใหญ่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจุดปัจจุบันเหมือนมาทดสอบแถวแถวแนวประมาณ เก้าบาทสิบห้า สตางค์นะก็อย่าให้มันหลุด แปดบาทห้าสิบ ก็แล้วกันนะเพราะถ้าหลุด แปดบาทห้าสิบ เนี่ยมีโอกาสอาจจะเป็นขาลงก็เป็นไปได้นะครับอ่านี่คือส่วนที่สำคัญมากๆอย่าให้หลุด แปดบาทห้าสิบ อย่างที่ผมพูดถึงนั่นเองนะหรือถ้าใครแบบอยากจะใจเย็นรอก็ได้นะว่าให้ราคาร่วงลงมาใกล้ๆ แปดบาทห้าสิบ แล้วคุณจะเข้าทยอยหนึ่งไม้ตรงนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะครับก็ไปพิจารณากันดูนะครับในส่วนสำหรับหุ้น Origin และหุ้นตัวสุดท้ายครับคือหุ้น BANPU นะครับ BANPU นี้ต้องบอกเลยนะว่ามันเป็นหุ้นโภคภัณฑ์เนาะซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่เป็นมือใหม่ผมก็ต้องบอกคุณเลยนะว่าผมไม่แนะนำเลยนะว่าคุณควรจะไปหาหุ้นตัวอื่นลงทุนจะดีกว่านะครับแต่แน่นอนครับรายได้ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ล้านในช่วงหกเดือนถ้าเต็มปีก็น่าจะสักแสนเจ็ดบางคนอาจจะบอกแสนเจ็ดมันน้อยกว่าปีที่แล้วใช่ครับปีที่แล้วอาจจะมีในส่วนของรายได้พิเศษออกมาในรูปกำไรพิเศษด้วยเช่นเดียวกันนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแสนเจ็ดหมื่นเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่ำที่สุดเนี่ยออกไปอยู่ในเกณฑ์ที่สูงด้วยเช่นเดียวกันนะปัจจุบันเนี่ย สี่พันห้าร้อย ล้านในส่วนของกำไรถ้าคุณคูณสองก็ เก้าพัน ล้านเนาะแต่แน่นอนครับถ้าเราดูกำไรจะเห็นว่าโอ้โหมันมีบวกมีลบมีบวกมีลบสลับกันไปเลยนี่คือคุณสมบัติข้อหนึ่งของหุ้นโภคภัณฑ์เนาะที่แบบมันจะไม่ค่อยมีความสม่ำเสมอแล้วก็มีความผันผวนที่ค่อนข้างสูงด้วยเช่นเดียวกันแม้เขาจะการันตีบอกมาว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่เชื่อผมนะครับว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการจะจ่ายระดับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้ส่วนที่เกิดขึ้นคือมันขึ้นกับกำไรเพราะถ้าเกิดคุณคำนวณนะเออปีที่แล้วเนี่ยกำไรสี่ สี่หมื่นล้านนึกออกปะ สี่หมื่น ล้านปัจจุบันเนี่ย สี่พันห้าร้อย ล้านก็เทียบเท่ากับหายไปสิบเท่าแล้วนะต่อให้ได้มา เก้าพัน ล้านยังไงปันก็ต้องลดลงจ่ายไม่ได้ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอน แล้วถ้าเราดูตัวเลขต่ำๆสุดที่เขาเคยจ่ายเนี่ยตัวเลขต่ำๆก็ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ คุณอาจจะต้องลองถามตัวเองนะว่าโอ้โหต่ำๆเนี่ยถ้าเกิดได้มา สองเปอร์เซ็นต์ คุณรับได้หรือเปล่าตรงนี้ก็ต้องพิจารณากันดูให้ดีแต่ส่วนตัวผมเนี่ยถ้าเป็นมือใหม่นะผมก็ไม่แนะนำให้คุณเข้ามาพิจารณาในหุ้นโภคภัณฑ์กลุ่มเหล่านี้โดยเด็ดขาดนะครับตรงนี้ก็ไปลองพิจารณากันดูเอาเองนะครับผม
มาสรุปคลิปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับ จากเมื่อสักครู่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะสังเกตเห็นอย่างชัดเจนนะว่าหุ้นที่ผมได้แชร์และแบ่งปันมันก็ดูเหมือนว่ายังคงมีหุ้นที่ถูกดีมีปันผลที่เรียกได้ว่ายังคงถูกใจผมในปัจจุบันตอนนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอย้ำอีกครั้งนะว่าทุกการลงทุนคุณควรจะต้องตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใครเล่นสั้นนะครับอย่าลืมตั้งจุด stop loss หรือจุดตัดขาดทุนให้ดีนะครับเพราะสถานการณ์ปัจจุบันของตลาดหุ้นมันอาจจะไม่ได้เอื้อกับการลงทุนในระยะสั้นด้วยเช่นเดียวกันก็ลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับและถ้าใครนะที่คุณคิดว่าคุณอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นอย่างที่ผมได้แชร์และแบ่งปันกันไปนะครับซึ่งต้องบอกว่าวันนี้ที่ผมแชร์และแบ่งปันเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มเท่านั้นแต่ถ้าคุณอยากเรียนแบบรายละเอียดเชิงลึกกันจริงๆนะครับสามารถนะครับเข้ามาจอยเรียนรู้กันในคลาสที่มีชื่อว่า FFI ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งคลาสนี้จะเน้นไปที่สอนแบบตั้งแต่พื้นฐาน basic ของการลงทุนในหุ้นไปจนระดับ Advanced เพื่อทำให้คุณครับสามารถสร้างเครื่องจักรผลิตเงินในรูปของปันผลได้แบบระยะยาวจริงๆ และพาตัวคุณไปสู่คำว่าอิสรภาพทางการเงินได้ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนนะครับที่สนใจอยากจะเรียนรู้สิ่งนี้ทักเข้ามาที่ช่องทาง ไลน์ แอดได้เลยนะครับ หวังว่าจะมีโอกาสได้พบกันนะครับ และอย่าลืมครับ ลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้ครับ ลองเอาไปทำดูครับ เพื่อตัวคุณเองครับ เพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับ สุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับ เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วละครับ ลุยแม่งให้เต็มที่เลย ผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปคลิปนี้กันจนจบ มีโอกาสไว้พบกันในคลิปคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม